ก็สบายดีพี่น้องเมื่อสกุลสกุลนอนมาเนี้บอมาก็จะพาทุกคนลุยฝนไปฮ่บนททเทดเรียกของบอมาณนั่นเองนะทุกคนบอมาจจะลุยจากบ้านนาทมนอกห้องสามเนาะตอนนี้ก็จะเป็นบอมาณกาลังออกจากเฮงานเลยนะทุกคนเนาะกะออกจากเฮงานกะจะทางเปลือนได้น้อยนิดนะทุกคนเนาะถือว่ามีน้ําขวงน้ําขนะังเนาะถือว่าทอระบายน้ามันยังบทันได้สําเร็จเทื่อนั่นเองนะทุกคนเนาะถือว่ายังมีบางจุดที่ พวกห้องเนี่ยเนาะก็ถือว่ายังบุทันได้วางเต็มระบบนั่นเองเส้นทางห้อมเข้ามาก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะตามเทียนที่ผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็ถือว่าเออไปมาก็ยากยากแน่เนาะก็ค่อยระมัดระวังไปนะทุกคนเนาะการน้ําก็จะไหลาตามแคมทางแบบนี้เลยนเนาะอ่าเขาก็สามารถขี่รถไปแนวนี้น,นั่นเองทุกคนเนาะขี่รถจักรก็บสบายอยู่เนาะอ่า ถ้าคิดแล้วง่ายก็อาจจะผัวฐนเดียกก็ได้นั่นเองเทุกคนเนาะเดี๋ยวผมอาจะอัปเดตจากเส้นทางเนาะที่เพิ่นปลูกขอนกรีตใหม่ๆเนาะอ่าแล้วก็ส่วนกลัวแปรหอดวงเวียนดอนนุ่นก็แล้วนั่นทุกคนเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะอะไรเงี้ยและดูฝนแบบนี้เนาะอ่าช่วงนี้ก็จะเป็นฝนจะจะยิ่งๆน้อยๆนึงเนาะส่วนเมื่อกี้ก็จะหลายพอสมควรนั่นเองนะอ่าแต่นี้เขาก็กำลังที่จะออกจากห้องเนาะเพราะว่ารถนี้มันก็จะมาเออก็ต้องได้ ค่อยๆอยู่ทางหลังไปนั่นเองนะทุกคนเนาะจนกวัวหอดวงเวียนดอนหนุนพุ่นแหละเนาะอ่านี่ก็จะ,จะเป็นรถน้ำก้อนเนาะทุกคนนะเนาะรถน้ำก้อนกัจะมาส่งน้ำก้อนแดงเนาะอ่านี่ก็จะ,จะไปนำกันแนวนี้น,น,นนะทุกคนเนาะอ่าตามก้นกันไปนั่นเองเนาะจนกลัวจะออกเส้นทางคอนกรีตเนาะประมาณ500เมตรนี่แหละทุกคนเนาะอ่าออกจากทางเฮือนห้อมของบอมานนั่นเองนะทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นห้องห้างหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ อ่าบางบ่อนก็ยังแบบอ่าก็ได้ถมไผ่ถมมันเนาะบมีผู้ใดมาสร้างให้เลยเนาะอ่าตรงนี้นั่นเองนะส่วนด้านเถิงนั้นจะเป็นเส้นทางใหญ่หรือว่าเป็นเส้นทางลักของบ้านนั่นเองเนาะอาหอมนะเข้าเฮือนก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะอ่าอยู่เถิงพี่แล้วเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าจากอ่าวงเวียนอ่านาทุ่มนั่นเองนะทุกคนเนาะจากอ่าซีแยกนาทุ่มเนี่ยวงเวียนวงเวียนขอโทษเนาะอ่านี่ ทางเชีงฟีก็จะเป็นเส้นทางเป็นอ่าคอนกีสเนาะคนเนาะอ่าเขาก็จะท่ารถชะลอแบบนี้เนาะเพราะว่าอ่าทางนี้จะเป็นทางลงเนะาะอแล้วก็เป็นทางเลี้ยวซีซีซีแจเนะาะซีแยกนั่นเนองนะอ่ากาศก็ไปพุ่นก็จะเป็นแบบเส้นทางคอนกีสท่านกำลังเฮ็ดใหม่นั่นเนองเนาะเดี๋ยวเขาจะอัปเดตไปเพลิละน้อยให้ท่านผู้ชมได้เบิง่งแล้วก็ได้เห็นไปพร้อมกันเนาะ ว่าจะมีรถติดหลายน้อยสันใดแล้วก็นมีบอลที่น้ําท่วมหลายบนนรทุกคนนะเนาะอ่าทางนี้เราก็ลมาทอดเส้นทางตัวนี้นรทุกคนนระตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแบบเพื่อนปูเป็นอสฟัลต์หรือว่าเป็นปูยางนั่นเองนะแต่ก็ยังมีอคอกมีขุมเนาะเพราะว่าอ่าปูได้หลายปีแล้วแหละนะเนาะอ่าเด็กเฮ็ดให้ทางมีคอกมีขุมเนาะส่วนตัวทางหน้านี่นั่นเองนะทุกคนเนาะ ไกลๆทีมาฮอนนี้ก็จะเป็นคอนกีดนะเด้อนี่ออกมาเนาะฮะเราจะตามค่อ,อ,อยๆกันไปว่าเป็นแนวใดเนาะสว่วนคอนกีตตัวนี้มันก็นยังวัฒนปูได้สําเร็จเทือแต่เพื่อนก็นสามารถนําไส้แบบว,ว่าค่อยไปค่อยมาได้นะทุคนนาะยังเตห้องระบายน้ำนาอเพิ่นกําลังที่จะมาิโนเวทไหมเนาะ,ะหลายคนกน ตอนเพิ่นสร้างแรกๆก็คิดว่ามันโบมีห้องระบายน้ํานั่นเองนะแต่ที่แท้ฮั่นมันมีห้องระบายน้ํากหน้านี้แล้วเนาะนี่จะว่าเพิ่นเฮ็ดปรับปรุงไม่เนาะบอนอันทีเพิ่นเอาอย่างขาวๆมาโปะไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ของท่อระบายน้ํานั่นเองนะอ่านี่ก็จะเป็นเส้นทางคอนกี้เนาะ,ะเพิ่นสร้างปีนี้เลยเนาะสร้างเดือน2เ,เดือนที่แล้วนะี่นะที่เพิ่นปูตัวนี้แล้วนะั่เนาะแต่ ตัวทางหน้านี่ยังบุทันเลี้ยวที่บางจุดกันเลี้ยวเนาะสะวันนี้ก็จะเป็นช่วงที่คงเฮียนเนอะจุดทียยามใกล้สีเขา้าสุงเฮียนไม่น,นะทุกคนเนาะก็ถือว่าใกล้สีเข้าเดือนเก้านั่นเองนะทุกคนเนาะก็ถือว่าเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนแต่แล้วเนาะอีกเดือนเดียวเท่านั้นเนาะหรือว่าอาจจะยังโบฮอ,อดเดือนสำเนานะบบว่าเดือนวันทีนี้ก็ จะกใกล้ๆแล้วนเองนะยังเหลือติดสอบไปมือนั่นเองนะก็จะได้ไข่โขกเฮียนไม่วันที่เก้าเดือนหนึ่งนั่นเองนะ,อนะเอาเป็นวันที่หนึ่งเดือนเก้าเนาะเ้อยเว้าลงเนาะขอโทษขอไปก็คือเขาจะเว้าลงไกลเนาะส่วนมหาวิทยาลัยนั้นเพิ่นก็ได้เสงงเอานักศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นจะได้เกียมรับเข้านักศึกษาปี2024 2025นั่นเองทุกคนเนาะก็ถือว่าเพิ่นมีการสอบเสงง วันเสาร์ที่แล้วนี่เนาะวันที่สิบเดือนแปดเนาะเพื่อนก็ได้เส่งไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะกะหลายคนกะอาจจะติดกัคนอาจจะติดเนาะแต่ผลสอบยังโบ้ทันออกใช่เนาะทุกคนเนาะกะอดใจรอเนาะเพราะว่าเพื่อนจะได้รับนักศึกษาเข้าภายในเดือนปีสองพันสี่สิ่นี่เนาะต้นเดือนปีสองพันสี่เออโมเมนต์ต้น โอ้ยบอลลงอีกแล้วทุกคนเนาะถือว่าท้ายจะท้ายเดือนนี้เนาะอะในการซื้อเข้าปี2025นั่นเองนะอ่าวันนี้ก็จะลดติด day น้อยหนึ่งเนาะจะเป็นหนองเวียงคำหนองบ้านหนองเวียงคำนั่นเองนะอ่าทางหน้านี่ก็จะเป็นหอพักซีเกมเนาะทุกคนเนาะวันนี้เพิ่นก่ายังบ่ทันได้ปูคอนกรีตเนาะอ่าเราเพิ่นก่นจกห้องระบายน้ำมาปะไว้นี่ก่อนนั่นเองนะแต่ยังบ่ทันมีคอนกรีตแท้เนาะอ่า นี่ก็จะห้องพางหน้าตากอะจะเป็นแบบนี้เนาะบางคนกัขี่รถไฟฟ้าเนะฟฟาะถูกไหเนาะรถไฟฟ้ากัสามารถมาได้เนาะอยู่แถวนี้มันกะถือว่าถ้าปูคอนกรีตอย่างสำเร็จเนาะมันกะจะสะดวกสบายเนาะทุกคนเนาะที่ไหนก็เกิตน,นี้กับรถร้ายแล้วก็เฮ็ดให้อ่า เขดทางคอนกรีตใสมันก็นจะสะดวกเนาะอ่าอยู่ทางเบื้องขวามือเนาะเบื้องขวามือก็จะไปตลาดมอสอดเอแต่ว่มัขึ้นมาถึงนี้ก็ถือว่าอ่าอยู่ทางด้านข้างมือเนาะด้านข้างมือเบื้องขวาก็จะเป็นหอพักสีเกมเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นเขตหอพักสีเกมเนอะนี้หอพักนักศึกษาสีเกมเนาะที่เพิ่นสร้างเพื่อตอนทับสีเกมปีส0 0 9นเนั่นเองที่เราเป็นเจ้าภาพนั่นเองนะทุกคนเนาะ หลายคนก็อาจจะหูแล้วเนาอะเอส้นทางจะปรบปงประเปียนเป็นแนวนี้นะทุกคนเนาะเป็นคอนกรีตมาแล้วแต่เพื่อนกันยังบุทันได้ให้ลดใ่ญ่เนาอะ,อะแล้วก็อาจจะยังแบบคอนกรีตยังบ่แข็งบ่หรือว่าห้องระบายน้ํายังบูทันสําเร็จเพื่อนกันยังบูทันให้เขียวแบบเต็มแม็กนั่นเองนะส่วนเส้นทางตัวนี้ลัดไปอดอนหนูนั่นเองนะทุกคนเนาะไปะทาง สายใต้เนาะทุกคนเนาะอ่าไปทางหาเลขเส้นทางเลข13ใต้เนาะตัวนี้กะถือว่าคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนี้กะสร้างได้หลายปีเติมเนาะอ่านี่หมยถือว่าเป็นเส้นทางยาวเยียดเลยเนาะจมกลัวหอดพุ่นเลยนะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็น้ารขายรถจักรเนาะเอาบอกว่าจะเป็นอ่ารถจักรอ่าสายน้ำมันเนาะหรือว่ารถอ่ารถไฟฟ้าเนาะอ่าจัดไฟฟ้านั่นเองนะอ่าก็มีเนาะแล้วแต่คนที่จะ สะดวกหรือว่าใส้ว่าสีใส้รถไฟฟ้าเบาหรือว่าสดกินน้ำมันเบาเออกับว่าตามกันไปเนาะตามาสถานาการณ์หรือว่า,าตามความเงินไขของแต่ละคนนั่นเองนะจะบกคือกันเนาะทุกคนเนาะถ้าบางเที่อวคนยูก่ก็ยู่ใกล้บริเคียวไปใส่เยี่ก็สามารถซื้อรถไฟฟ้าไปขี่ได้เนาะมันก็นจะประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็ใส่ไ,ไฟฟ้ากันน้อยได้เนาะ ถ้าไปกาไปไกลอย่างมันก็ได้เนาะข้อเสียมันก็ได้อะคแบบลุยน้ำลุยน้ำอย่างมันก็บอค่อยโอเคทอรถน้ํามันนั่นเองอะรถน้ํามันก็จะแบบร่บไปได้ไกลเนาะรถน้ํามันก็ได้แต่ต้องได้ใส่น้ํามันข้อเสียมันก็จะมีข้อดีข้อเสียเลต่างกันเนาะให้ทุกคนไปสังสารเอาเนาะแนวใดซีดีก็เฮดเดอร์โอเคเนาะอ่านี่ก็จะเป็นบอลที่หลายๆคนก็ฮู้แล้วเนาะ่าเป็นเส้นทางกรุงกีตแล้วก็ มีเป็นจุดเร็จุดพิ่นการได้ขายไก่ขายเป็ดที่แถวนี้หลายเลยเนาะส่วนดินยู่ในขอบเขตนี้เนาะก็จะประมาณตามที่ประมาณทุ่มๆมาเนาะก็จะประมาณเม็ดกระเลีละหลายเตอรไปเนะเาะครับเป็นไรเป็นบ้าก็ตกยู่โอ้พันปลายบาทเข้าสองพันเนาะแต่ติดแคมทางม,มันจะแพงแด้เนาะอ,อ,อยู่ในขอบเขตนี้นั่นเองนะอ่า ในปัจจุบันนี้เฮากะหอดไฟแดงเนาะอะไฟแดงที่เป็นเส้นทางเลข13ใต้นะทุกคนเนาะที่จะเลี้ยวไปนี่นั่นเองนายอยู่ในขอบเขตบริเวณบ้านดอนโหนูนั่นเนองเนาะอะอยู่ทางเว้งขวามือเนาะให้ทุกคนสังเกตเบื้องกะจะมีรถติดแนเนาะทุกคนเนาะอะ เพราะว่าน้ำมันจะมีการท่วมขังอยู่ที่ตามที่เราเคยขี่รถไปๆมาๆเนาะมันก็นจะอยูอ่ก้องขวบรถไฟนะทุกคนเนาะ,ะจุดนั้นก็นถือว่าเป็นจุดที่ตำ่ำนะแต่ห้องระบายน้ํามันก็นจะระบายบค่อยทันได้เนาะ,อ,ะอยู่จุดนั้นก็นจะอาจจะมีรถติดเนาะทุกคนเนาะอาจจะมีรถติดหลายเพราะว่า การไปมาหาสู้มันกับน้ําท่วมขังเด้มันก็จะค่อยๆเด้แล้วก็บลดจัรกลดไงอย่างเนาะถ้าไปนําแขมงเล็กๆมันก็จะอาจจะดับได้นะทุกคนเนาะแต่หอดจุดนั้นก็ค่อยระมัดระวังกันเด้ทุกคนเด้ดอยู่ในนขอบเขตทางหน้านี่เนาะแล้วกานด้านข้างก็ได้ขายหมากมองมากไม่อย่างต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นไหน อันนี้กจะอยู่ในขอบเขตบริเวณบ้านดอนหนูนเนาะอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าทีเฮาไดเอามาให้ทั้นชมได้เบิงก็ได้เห็นพร้อมกันเนาะในฤดูฝนกันเลยเนาะทุกคนเนาะประมาณกายก้าวัาทีลุยฝนมาให้ทุกคนได้เห็นน้ากันเนาะแต่มาฮอดในระยะนึงก็ถือว่า,าฝนมายากเซาวได้แล้วนะอ่านี่ฝนยากเซามาแล้วก็เป็นฝ้าหลังฝนเนาะมันก็จะตกยุ่ยจว่าตกน้อยอนน,นี้เนาะอ่า ตเงียบๆๆๆๆนี่เราคนเนาะนี่นี่อยู่ทางหน้าเนาหอไกลเก่าเก้าเข่าหอดเส้นทางรถไฟเราจีนเนาคนเนาะจียกระดับสูงเนาะอันนี้เขาห้องว่าอย่างเมื่อบางคนก็ห้องว่าขัวเนาะแต่ว่ามันเป็นเส้นทางแหละเส้นทางรถไฟนี่ยมันจะอยู่สูงกว่าเส้นทางรถธรรมดาทุกวไปเนาะแน่เป็นจุดแบบนี้เนาะน้ำก็จะท่วมขังแบบนี้เนาะรกกาจะติดแดเนาะอ่านี่ น้ำท่วมขังแบบนี้นะทุกคนเนาะก็จะติดแบบเาวเลยเนาะทุกคนเนาะเาวเยียดเลยยู่วันนี้ไปเนาะจากที่เราเห็นอยู่นี่เลยแล้วก็มีหลายจุดเนาะยู่ที่แถวลงไปแถวทางงอนนะเส้นทางไปทางงอนเนาะแต่โบโหอดพุ้นนะทุกคนเนะาะโยนดามบ้านวันติ้วบอยอย่างนี้นะน่มันก็วันติวตรงมาคายเนะาะมันก็จะเจ็ดเยียดไปแนวนี้เลย ก็มาก่าพาท่านชมมาเลาะเบิ้งภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะนี่ในสวงเศร้าๆแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้เน้อถ้าฝนตกยำแดดก็คือว่าแหละเป็นเกือบทุกเทือเลยเนาะทุกคนเนาะที่มันติดแบบนี้เนาะก็อดใจรอคอยไปค่อยไปเนาะทุกคนเนาะนี่อยู่ทางเบื้องขวามือนี่กบเออมึงไส้เนาะมึงไส้มือจนกลัวมาหอดวงเวียนดอนหนูีนติดจนยาวเยียนเลยเนาะทุกคนเนาะนี่ ส่วนด้านที่ประมาณมาก็จะลดบางๆนเนาะอันนี้ก็ฝนตกมาแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่จนกลัวจำหอดนี่เลยเนาะนี่ก็จะหลยหลเอาสมควรเนาะที่ติดอยู่เบื้องใต้มือนั่นเองนะ โอเคเนาะมาฮอดระยะนี้บ่มาดกล่าวว่ได้มีอะไรมีแต่ว่าพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศตอนเช้าเนาะที่ฝนตกแล้วเหรอฝนตกแล้วก็มีน้ําท่วมขังเล็กๆน้อยๆเนาะอ่ารถก็จะติดประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ก็สมัยคนไลค์คนแชร์คน subscribe เพื่อเป็นกำจ่ายให้โมมาดให้คลิปต่อไปเด้อสวัสดีสำหรับคลิปวิดีโอนี้โมมาดกลจะได้กล่าวคําว่าสบายดีบ๊ายบาย